วันนี้ครูพี่พรประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ ครูไม่มีทางประสบความสำเร็จได้เลยถ้าครูไม่มีทีมงานค่ะ ครูไม่มีวันมีวันนี้ได้เลยถ้าครูไม่มีคณะผู้บริหารทุกคนครูไม่มีวันมีวันนี้ได้เลยถ้าครอบครัวครูไม่สนับสนุนครูไม่มีวันมีวันนี้ได้เลยถ้าพ่อแม่ไม่ได้ให้ชีวิตครูถูกต้องไหมคะแล้วครูก็ไม่มีวันมีวันนี้ได้เลยถ้าสินค้าครูไม่ดี นี่แสดงว่าทีม support ครูค่ะสมควรจะได้รางวัลทุกคน ครูเป็นแค่ด่านหน้าอย่างที่บอกค่ะเห็นหน้าครูนึกถึงชานพเก้าเห็นชานพเก้านึกถึงครูพี่พร เห็นไหมคะเพจเปลี่ยนความคิดก็นึกถึงครูหมอดูก็นึกถึงครูนะคะประมาณนี้ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น วันนี้ครูอยากจะ บอกทุกคน ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณเก่งแค่ไหนหรือไม่เก่งเลยหรือไม่ถนัดอะไรเลยวันนี้จงทำหน้าที่ของคุณเพื่อตอบแทน คนที่มา support ชีวิตคุณ หลายคนค่ะ นอย เบื่อ ขี้เกียจ ทำได้แค่นี้ทำไม่ได้หรอกมันไม่เหมาะมันไม่คู่ควรมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณท่องมันอยู่แบบนี้ค่ะท่องไปสินี่คือเวทมนต์ เคยได้ยินนะนี่คือเวทมนต์นี่คือคาถา ฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่เก่งหรอกอุ้ยฉันไม่คู่ควรหรอก ฉันมัน ไม่ดีหรอกฉันทำไม่ได้หรอกฉันช้าฉันเบื่อฉันนอย อวยพรตัวเองเข้าไปนะคะเช้ามาก็อวยพรแบบนี้เช้าสายบ่ายเย็นอวยพรแบบนี้อยู่แบบนี้ฉันอันนี้ไม่ได้หรอกฉันสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ได้หรอกฉันตื่นเช้าไม่ได้หรอกฉัน ลดน้ำหนักไม่ได้หรอกฉัน อวยพรตัวเองเข้าไปเลยนะคะ คำอะไรก็แล้วแต่ที่มันออกจากสมองความคิดและปากของเรานั่นคือเวทมนต์ที่สำคัญที่สุด ครูพูดไม่รู้กี่ร้อยไลฟ์ว่าครูอะค่ะโอ้โหอย่าพูดคำว่าร้อยไลฟ์เลยครูพูดไปกี่พันไลฟ์นะ 3-4 ปีมาได้ไลฟ์เกือบทุกวันนะจ๊ะที่รักจ๋าไม่ยิง ad นะไลฟ์ pure ๆเลยนะคะ ลองนึกดูนะคะ ครูมีวันนี้ได้เพราะอะไร ครูไม่เคยว่าตัวเองอีกเลยตั้งแต่ครูรู้กฎ NLP ครูชื่นชมสินค้าครูทุกชิ้น ไปดูนะคะคนติสมมุตินะคะสินค้าล้านชิ้นมีคนติ3คน คุณคิดว่าสินค้าประสบความสำเร็จไหมคะ หรือมีคนติ10คน เราต้องคิดนะคะ10คนนี้เขาอาจจะมีใจไม่ชอบเราอาจจะกลั่นแกล้งเราอยู่นู่นนี่นั่นได้หลายอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าแทบ 0% เราต้องมีความเชื่อระดับไหน เหมือนที่โค้ชดามาบอกว่าคุณเชื่อมั่นเจ้าของแบรนด์มากแค่ไหน คุณเชื่อมั่นสินค้ามากแค่ไหนที่สำคัญที่สุดคุณเชื่อมั่นตัวเองมากแค่ไหน แค่3ความเชื่อมั่นค่ะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แน่นอนค่ะถึงแม้ว่าเราจะเชื่อมั่นเจ้าของแบรนด์เชื่อมั่นสินค้าเชื่อมั่นตัวเองแต่ถ้าเกิดอย่างที่ครูพูดวันนี้ค่ะโดยรวมแล้วถ้าคุณไม่รู้จักรู้คุณของคนที่ทำให้คุณมีวันนี้ค่ะ คุณไปต่อยากมาก นะคะบอกเลย แล้วสิ่งสำคัญที่สุดนะคะวาจาที่ประกาศสิทธิ์ที่สุดไม่ใช่คำที่เราไปให้ใครอวยพรเราแน่นอนค่ะพ่อแม่คือคำอวยพรที่สูงสุดเหนือหัวเราอยู่แล้วเวลาพ่อแม่อวยพรเรารับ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 โอ้โหเราอันนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เราอวยพรได้ทุกวันพูดได้ทุกวันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือปากเรา ครูตื่นขึ้นมาสิ่งก่อนนอนและครูตื่นนะคะทั้งสองเวลาเลยนะคะมันเป็นช่วงที่จิตเราสงบเพราะเราสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้ว พอครูจะนอนนะคะครูจะขอโทษเลยลองดูนะคะครูทำมากี่ปีแล้วคะ7 ปีแล้วนะคะ ขอโทษสรรพสิ่ง ขอโทษสรรพสิ่งทั้งหลายคนสัตว์สิ่งของหากสิ่งใดที่ครูค่ะล่วงเกินพูดด้วยกายวาจาใจนะคะที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะคะครูต้องขอโทษขอขมาและขออโหสิกรรมต่อสรรพสิ่งนะคะแล้วก็มาขอโทษร่างกายนะคะพูดเหมือนกันเลยขอโทษร่างกายนะที่ใช้ร่างกายตลอด24ชั่วโมงทั้งแขนขาพูดไปเลยอวัยวะภายนอกภายในนะคะตั้งแต่หัวใจปอดตับไตไส้พุงม้ามนะคะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ว่าไปให้หมดเลยนะคะต้องขอโทษเขานะคะใช้เขามาเท่าไหร่แล้วนะคะเดี๋ยวก็โมโหเดี๋ยวก็น้อยเดี๋ยวก็ขี้แตกเดี๋ยวก็ท้องอืดเดี๋ยวก็ อะไรก็ไม่รู้สารพัดเคยขอโทษเขาไหมนะคะใช้ร่างกายเปลืองจะตายกินอะไรก็ท้องอืดท้องบวมนอนไม่ได้ปวดท้องโอ้โอ้โอ้นะคะพอกินอะไรมาก็ท้องเสียคลี่แตกคลี่แตนเคยขอโทษเขาบ้างไหมทำร้ายเขาทุกวัน